ทุกคนกำลังมีความคิดนึกอยู่ตลอดเวลา ใครสามารถดึงความคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหม ไม่ได้ ทุกครั้งที่เราคิดนึกคือเรากำลังสร้างกรรมใช่ไหม ดังนั้นเราจะไปดึงกรรมของคนคนอื่นออกมาได้ไหม ไม่ได้ จึงไม่มีใครในโลกนี้แก้กรรมให้ใครได้โยมจำไว้เลย และไม่มีพิธีกรรมใดๆที่จะแก้กรรมให้เราได้ พระศาสดาจึงตรัส กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ในข้อที่6ว่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมหรือดับไม่เหลือแห่งกรรมนั้นคือ อริยมรรคมีองค์8เท่านั้น มรรคมีองค์8 2ข้อคือปัญญา3ข้อกลางคือศีล3ข้อท้ายคือสมาธิ ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา ย่อเหลือ1คืออานาปานสติ เรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยอริยมรรคมีองค์8ครบแล้ว สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว การรู้ลมหายใจโยมต้องใช้ความเพียรไหม ต้องใช้ เป็นสัมมาวายามะ โยมต้องคอยใช้สติสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่ป้องกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมืองอนุญาตคนดีให้เข้าเมือง นั่นคือเราไม่อนุญาตอกุศลเข้ามาในใจอนุญาตกุศลเท่านั้นที่เข้ามาในใจ โยมกำลังอยู่กับลมหายใจและไม่คิดอกุศล นั่นคือโยมกำลังมีสัมมาสตินั่นเอง มีการเฝ้าดูอยู่ในใจว่าอกุศลกำลังเกิดขึ้นในใจไหม ถ้าคิดจะไป พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดอะไรโยมก็ทิ้ง ไล่โจรมันออกไปจากเมืองให้หมดไล่อกุศลออกไป อย่าให้โจรมันเข้ามาในเมืองคือเข้ามาในใจของเรา ใช่ไหม